ขอเข้า vlog หน่อยได้ไหม เขาไม่ได้
เรามองว่าผู้หญิงทุกคนมีหุ่นที่สวยด้วยในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในคลินิกเนี่ยเราจะดูแลว่า
เฟิร์นมารับรางวัลด้วยเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์ใหญ่
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานเสร็จก็มีสัมภาษณ์สื่อแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเนาะ
โย่สวัสดีค่ะ ช่อง ToriToriDoc นะคะ เฟิร์นเองค่ะ วันนี้เฟิร์นแอบมางานตอนเย็น ชื่อว่าเป็นงาน Miss Grand Nan ค่ะ ปี 2024 นะคะ ก็คือจริงๆ งานนี้แอบมาเป็นสปอนเซอร์ เพราะว่าเราอยากให้คนเนี่ยดูแลหุ่นดูแลสุขภาพกันนะคะ ก็ตรงคอนเซปต์คลินิกแหละก็เลยมาเนาะวันนี้ก็เลยแปลงร่างนิดนึง อย่าถามว่า ปกติเจอคลินิกแบบไหนนะ ถ้าเกิดใครมางานนี้ไม่เคยเจอฉันก็คือทักไม่ถูกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูในงานกันนะคะ เพราะวันนี้เฟิร์นมารับรางวัลด้วยเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์ใหญ่
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานเสร็จก็มีสัมภาษณ์สื่อแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน
เนาะบ๊ายบาย
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พิริยาพวงสมบัติ Missgrand อำเภอเมืองนั่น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 
จะนี่นอนนอนเลยนะ
เพลงรัตนากรกรุงกาญจนา Missgrand อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านค่ะ เกลนิชารีสุกิจประเสริฐ Missgrand เวียงสา สวัสดีค่ะ แฟรี่ภาวินีไพพิไล Missgrand แม่จะเรียงค่ะ เมจิพลอยพัชชา ธนากูลภูสิงห์ Missgrand Nan อำเภอปังปัว
จ้าจ๋ากนกวันนันสู้ น่านผู้เข้าประกวด Missgrand น่านน่านน่า นอำเภอสันติสุขค่ะ
เออ เอาเด้ เอาเด้สู้กันแล้ว เออ เอาเด้
ธัญญาธิดามาติยาภา Missgrand สองแถวเอ้ยบ่แม่นสองแถวเจ้า สวัสดีค่ะ เนสประกายเพชร Missgrand บอก
ขอเรียนเชิญนะครับ Reviving Clinic ครับ
สวัสดีครับ เห็นไหมคุณหมอแต่ละคนสวยปะเอาดีๆหมอสวยขนาดเนี้ยถม
สวยมากๆครับ
Missgrand Nan แล้วนะ เดี๋ยวเราดูกัน
และนี่เป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะครับของสปอนเซอร์ของเรานะครับ หลายคนจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมในไลน์ธุรกิจเดียวกันคลินิกเหมือนกัน ถึงขึ้นบนเวทีเดียวกันได้
คลินิกเราดูแลเรื่องรูปร่างนะคะ จริงๆก็เป็นหลักๆ เราเป็นดูแลเรื่องของการดูดไขมันนะคะ แล้วก็เรื่องของสโลแกนของเราเราจะไม่ได้สนับสนุนให้ผู้หญิงคลั่งผอม เรามองว่าผู้หญิงทุกคนมีหุ่นที่สวยด้วยในแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในคลินิกเนี่ยเราจะดูแลว่าคุณอยากให้หุ่นแบบไหน
อ่า
สามารถทำได้ประมาณไหน
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าอุ้ยต้องผอมค่ะผอมมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องค่ะ คุณอยากได้ LS คุณอยากได้ให้เรียวขึ้น หรือบางคนบอกว่าเอวสวยแล้วขาสวยแล้วแต่แขนใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำให้มุมกล้องถ่ายออกมาแล้วดูสวยได้
เสร็จแล้วนี่นะคะ น้องมิลิน
ถ่ายรูปเลยดิคุณหมอ
แอบถ่าย vlog แอบถ่าย vlog
ขอเข้า vlog ด้วยได้ไหม
ขอเข้า vlog ให้แฟนเราเข้า vlog ด้วยได้ไหมใครอยากดูไพ่นะคะ เชิญคนนี้เลยมิลิน เปิดไพ่ดาราโคตรแม่นไม่อยากจะบอก
อ๋อ
อ่ะบังเอิญเจอนะคะ
ใช่บังเอิญเจอกันคือก่อนหน้านี้ก็มีตั้งใจเจอกันบ่อย
เออใช่
<laughs> ตั้งใจเจอกันก็คือไปหาคุณหมอที่คลินิก
อ่ะใช่ถูก
ก็คือไปใช้บริการดูดเหนียง แล้วก็ดูดหน้าท้องนี่จะ follow วันที่27นี่
อ่ะ ใช่ใช่
ก็คือไปใช้บริการ เพิ่มความมั่นใจปรับให้มันปังขึ้นฉันบอกเลยว่าใครที่ติดตามฉันก็จะเห็นว่าฉันลงรีวิวให้ตลอด
ขอบคุณมากๆเลยที่แอบเข้ามาใน vlog
ยินดีมากๆเลยค่ะ ยินดีมากเลยจริงๆเขาไม่ได้เชิญด้วยนะเดินเข้ามาเองบอกว่าขอเข้า vlog หน่อยได้ไหม <laughs> เขาไม่ได้เชิญด้วย
เลิศไม่ไหว
เดินเข้ามาเลย
เออใช่
ตรงไหนมีกล้องตรงนั้นก็จะเจอเรา
อ่ะถูกจริงเดินไปแอบเห็นนะแม่เอสวยเนาะ
ใช
แม่เอสวยมากเลยอ่ะ
่ ตอนขึ้นเวทีคือเรารู้สึกว่า
เออ
โอ้ my god ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยใช่แม่เอหรือเปล่าคือต้องบอกก่อนหน้านี้เราเจอแม่เออีก
เออ
part หนึ่งที่
อ่า
แม่เอเขาจะอวบนิดนึง
ใช่ค่ะ
แต่นี่แม่เอเขาก็แบบว่า
ดูแลสุขภาพดีอ่ะ
ดูแลสุขภาพก็คือแบบว่าปังมากเลยนะหมอสวยมาก
สวยมากสวยมากตัวจริงเขาสวยมาก
ใช่ สุด
ถึงบ้านแล้ว ไม่อยากลบหน้า กับล้างผมเลยอะสวยจังเลย <laughs> ชมตัวเอง ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของการแบบไปแบบงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆอะเฟิร์นออกตัวก่อนเฟิร์นเป็นคนไม่ชอบออกงานเลยน้อยมากค่ะพอเวลาแบบออกทีอะคนก็เลยแบบว่าเอ้ยออกล้ออะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะคือเคยออกก่อนหน้านี้ก็คือ Miss World ใช่ปะ Miss World ก็คือครั้งแรกเลยที่แบบที่ออกอันนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ซึ่งโอเคแหละก็พยายามจะแบบเปิดหน้าตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยวันนี้เจอพี่ๆที่แบบ จากโรงพยาบาลอื่นกับพี่ที่จากคลินิกที่อื่นด้วยนะเขาก็เฮ้ยน้องเฟิร์นมาได้หรออะไรเงี้ย ก็สนุกดีเหมือนงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนงาน reunion อ่ะนะคะก็ Miss Grand Nan เนาะสนุกดีค่ะแล้วก็น้องๆเขาก็ค่อนข้างจะน่ารักกับมีความ active ดูด้วยคือตอนแรกอะจากภาพที่เราดูว่า Missgrand โหแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาดูแบบ ฟาดฟันกันเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถึงจริงๆอะโอเคแหละมันเป็นการฟาดฟันในลักษณะของแบบบุคลิกภาพอะไรเงี้ยมันดูนุ่มนวลดูน่ารักอะมีน้องคนนึงแบบว่าสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย แล้วก็มีตัวเต็งที่เราคิดอยู่ในใจด้วยนะจะบอกให้ จริงๆก็ประมาณ3คนค่ะจริงๆเราแอบ ดูน้องเนส นะแล้วก็น้องมิวพีแล้วก็อีกคนนึงอ่ะน้องจ๋า สามคนนี้ถ่ายรูปขึ้นกล้องดีแล้วก็สวยด้วยค่ะแล้วก็ performance ค่อนข้างดีเลยแล้วจริงๆน้องอีกคนนึงน้องแคทก็น่ารักนะ แบบมีความแบบนางมีความเป็นตัวเองอะแล้วก็หน้าค่อนข้างหวาน ความพีคคือเขาหุ่นดีมากนะคะ แล้วดิฉันไปถ่ายรูปกับเขาก็คือดิฉันเป็นหลุมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เท่านี้แหละ ขออนุญาตไปแบบล้างหน้าก่อน ถอดร่างตัวเองแล้วก็ ล้างผมด้วยนะคะ